แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป
สิ่งที่น้องเขาพูดหนิงว่าเขาพูดดีนะ
สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย
ว่าบางทีเราก็อย่าเชื่อภาพที่มันเห็นกับสิ่งที่มันเป็น
จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ เอ็มคิดว่า เขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย
แล้วมันก็จะผ่านไป มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านไป
เหมือนเราก็ต้องให้กำลังใจไปปลอบเขา
ก็จริงๆถ้าย้อนกลับไปนะหนิงขออย่าใช้คำว่าศักดิ์ศรีเลยดีกว่าคือถ้าใช้คำว่าศักดิ์ศรีมันก็จะกลายเป็นว่าเราอ่ะ จะมีตัวตนมีอีโก้
อืม
ถูกป่ะแต่สิ่งที่หนิงทำคือหนิงจะไม่ปะทะกับสิ่งที่เกิดปัญหา เอง คือเรามีกฎหมายเราก็แค่ใช้กฎหมายจัดการเรื่องเท่านั้นแล้วพอใช้กฎหมายจัดการเรื่องอ่ะหนิงบอกเลยว่าวันนี้หนิงคิดไม่ผิดเพราะทุกอย่างมันจบออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆสวยทั้งตัวหนิงเองแล้วก็สวยทั้งตัวน้องเขาด้วยหลายๆอย่างแล้วก็สิ่งที่น้องเขาพูดหนิงว่าเขาพูดดีนะ
อืม
ว่าในเรื่องของบทเรียนอะไรหลายๆอย่างว่าบางทีเราก็อย่าเชื่อภาพที่มันเห็นกับสิ่งที่มันเป็น
คำพูดน้องในคลิปอะค่ะมันจะมีแบบคนฟังแล้วก็จะรู้สึกว่า พี่จินดูจะมีความ
ไม่
ทัวร์น่า
มันเหมือน
จะโยนทัวร์น่าจะแบบไปทางโน้นแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีการ รักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
อันนี้ตอบยากจังพอบรรณาโยนกลับมาเป็นหนิงก็ตอบยากจังก็อย่างที่หนิงบอกแหละ ว่าทุกปัญหาทุกเรื่องทุกปัญหาเลยอะทุกเรื่องราวถ้าเราอะทำตามสิ่งที่เราตกลงรักษาคำพูดและเรามีความรับผิดชอบปัญหามันก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
แค่นั้นเองเลยจริงๆ
ในเห็นว่ามีกอดมีอะไรกันด้วยในพิจารณาคดี
อ๋อไม่หนิงไม่ก็คือ เขาตัวเขาก็ร้องไห้หนักมากอะนะคะหนิงก็เดินไปตบไหล่เขาก็แบบ แล้วมันก็จะผ่านไป มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านไป
เหมือนเราก็ต้องให้กำลังใจไปปลอบเขา
แล้วมันก็จะผ่านไปแค่ขอให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้า inner เราอะเราผิดจริงๆ เราก็แก้ไขมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลยดูว่าฟังเหมือน มันจะง่ายแต่จริงๆเวลาจะก้าวผ่านนะแล้วถ้าเขาก้าวผ่านสิ่งนั้นได้อะ หนิงเชื่อว่าพอเขาหลุดจากวันเนี้ยพรุ่งเนี้ย ต่อให้คนด่าเขาอะยังหนิงเชื่อว่ายังมีคนด่าน้องเขานะแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะมีรอยยิ้มมากขึ้นเพราะมันไม่อยู่ในอกอะ
อืม
มันไม่อยู่ในอกอีกแล้วอะไรเงี้ย
มันเหมือนตอนนั้นมันเหมือนปลดล็อก
หนิงเองด้วยไหมตอนการ
บางอย่างไหมพี่หนิง
คือจริงๆ
เดินไปปลอบคนที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย
ทำเออ มันเป็นสิ่งที่เก็บมาตลอดอืม
ไม่รู้ความรู้สึกนั้นมันคือความรู้สึกที่หนิงอยากทำสิ่งนั้นหนิงไม่ได้เสแสร้งแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือ มันก็ทำให้หนิงไปอีก step หนึ่งเนาะ โตขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วก็อย่างที่หนิงบอกแหละอย่าคิดคำว่ามันคือศักดิ์ศรีหนิงคิดว่า บางครั้งการแก้ปัญหาด้วยการสื่อสารแล้วเหตุผลเนี่ยคือการใช้เหตุผล